ไม่ใช่ไปดูเลยจังหวะนี้แหละ
บอกแล้วให้หนี บอกแล้วให้หนี
ยังไม่ได้วะ
โอ้ ของจริงๆเลยว่าแล้ว อ่ะเอารถชนกันเยอะเลยนะน่ะรถชนกันเยอะเลยน่ะ
ไปแล้วอีกคันหนึ่งลอยไปแล้ว
แหกหมดครับรถ
ออกนอกบ้านไปแล้วอีกคันหนึ่งเนี่ย
แหกหมดครับ
โอ้โห
หารถมาระเบิดเล่นแล้วของมีไหมน่ะในรถอ่ะ
ไปแล้วอีกคันหนึ่งลอยอีกแล้ว เริ่มแล้ว
คันสีอะไร
ไปแล้วเอา
อันไหน
สวย หารถมาระเบิดเล่น โคตรเหี้ยเลยแก
จอดดีหน่อยจอดดีหน่อยข้างในน่ะโอ
โอ้ยเจ็บ้พอยกู
ขับรถมารับหน่อย ขับรถมารับหน่อยครับ
อยู่ไหน
อยู่ เอ สี่ เมืองด้านบนครับ
โอ้
ไป
มาผมย้ายรถ
โอ้พี่ทำผมตายเลยอ่ะ
แอดวาร์ปอะ
เออทักหาแอดมิน
แอดวาร์ป
เอเคใครศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ให้เขามาชดเชยเถอะ
ของผมเปล่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
สวยเลย
รับหน่อยครับ
ย้ายมาจอดหน้าบ้านบ้างเถอะ ไม่งั้นเดี๋ยวได้ระเบิดหมดอ่ะ
ครับรถบัสระเบิด
อ้าวลอยอีกแล้วลอยอีกแล้วเอาอีกแล้วลุงนะ
พี่เรียงลำดับรถออกดีๆนะ
อยู่ อยู่คนเดียวก็จะลอยนั่นน่ะอะไรวะเนี่ย
เออผมว่าผมมีปัญหาละ มันไม่ใช่เป็นนี่ละ
ใครอ่ะตะกี้ขับเหรอเมื่อกี้
เออ
เออ
อยู่คนเดียวเขาก็ลอย
คันละคันคันไหนคันไหนระเบิดไปแล้วบ้าง
แบบระเบิดคันเดียว
คันสีดำเหรอ
อืม
ใช่ใช่ไม่รู้มีของไหมนะคันนั้นอ่ะไม่ได้เปิดดูเลย
โอเครับเพื่อนหน่อย
ผมบอกแอดแต่แอดยังไม่อ่านผมอ่ะแอด เอ็ม ไอ เอ็กซ์ อ่ะ
สีส้มก็ตะแคงอยู่เอ้า
เดี๋ยวรับเพื่อนก็ได้
ว่าพี่ผมท้องแข็ง โอ้ย
ข้างหน้าใครมา
สุดยอด
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวต้องไปเช็คคลิปว่ามีมันตัดไว้หรือเปล่า
ไอ้สีมันข้างบนมีรถไถนั่น
เอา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 ลอยไปแล้วลอยไปแล้วลุงไปแล้ว
เอ้ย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 
เอ้ย เรียบร้อย
ลุง
อีกอีกขั้นนะ
ดู เฮ้ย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 
ผมบอกแล้วว่าผมจะออกไปรับเพื่อนจะขับมาชนคุณไหม
ลงก่อนกูลงก่อน คุณหนีกัน ไม่ได้ชนไม่ได้ชนเลยลุงสตาร์ทแล้วมันก็ขึ้นไปเลย
โอ้
พี่ดีมอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะพี่ดีมเอาพี่ดีมก็ระเบิดไปแล้วพี่ดีมไปอีกคันแล้วเอาแล้ว
ยจังหวะ ก็ยังสวย
เอาแล้ว เอาแล้วเอาหารถมาระเบิดเล่นเอาเอา
เก็บคะแนนใส่หน้าจอ
เอาเล่นกันใหญ่เอา
ยิงสวยเลยจังหวะนี้
ผมอุ้ยอุ้ยลุงลอย
ยังมายัง
ลุงลอย ลุงอยู่ลุงลุงลอยอยู่พี่
ยังร้อยอยู่
ลุงลอยอยู่
อ่าระเบิดแล้ว
ลุงยังลอยอยู่เลย
โคตรสวยอ่ะ
เฮ้ยสวยจริง
เฮ้ยสวยจริงสวยจริง
มุมโดนนะมันต้องเป็นแอดมินก็บินได้
เอา เอออันนี้ก็มาระเบิดนี่อีกเอ้า
บึ้ม
สอง สองคันละ
เอ้ยตัวแมป
เอ้าไม่ตายเอ้ยผมไม่ตายเอาดิเอาดิเอาเรื่องนั่นแหละ
เอาตัวแมป
สองคันละ
เฮ้ยเอาเรื่อง